สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแจงเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันในบ้านเด็กผีกับ Scary Child กันอีกแล้วนะคะ รอบนี้เนี่ยหลังจากที่เราปราบผีครั้งที่แล้วมาได้ ครั้งนี้เราจะทำการแกล้งผีกันค่ะทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมันแล้วก็สะใจขนาดไหนหลังจากที่เป็นคนโดนล่ามานาน รอบนี้เราจะแกล้งมันคืนบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ Let's go รู้สึกว่า ที่เราจะแกล้งมันได้น่าจะอยู่ที่กาลาดนะคะ นี่ไงโรงจอดรถ มันมีสีอยู่นี่ไง หยิบ ฮ่าฮ่าฮ่าถึงตาฉันแกล้งกันแล้วอีเด็กผี อุ้ย อย่านะ อย่าเข้ามานะ กลัวนะเว้ย ไปแล้วละมั้ง เดี๋ยวลองแอบไปดูห้องนอนมันดีกว่านะคะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะมันอยู่ตรงเนี้ย เอาดีๆ แอบตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย ได้ไหม เฮ้ย แอบใต้เตียงได้ ว้าว สุดยอดเลย ให้มันอาบน้ำให้เสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้เราแอบก่อน หลังจากที่เราได้สเปรย์มาแล้วเนี่ย เราจะทำการเอาสเปรย์นี้ไปใช้ตรงที่มันอาบน้ำนะคะ เฮ้ย มันออกมาแล้วว่ะ มันออกมาแล้ว จ้าเอ๋ มา ห้องน้ำ ห้องเนี้ยแหละ ไหน นี่ อ่างอาบน้ำของมัน ใช้เลย สวย โดนแน่ไอ้ผี ไอ้กล่องอาหารเนี่ยไม่ต้องกินได้ไหม ไปดิ แอบแล้ว ตอนนี้หลังจากที่เราทำการเอาสเปรย์เนี่ยไปใช้กับอ่างอาบน้ำแล้วก็ฝักบัวของมันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันจะทำยังไง รอบนี้เราแกล้งมันคืนแล้วนะ เฮ้ย มันมาแล้ว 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 ยังไงอะ ยังไงอะ เฮ้ย มันไปอาบน้ำแล้วทุกคน โดนแน่ เฮ้ย เข้าไปแล้ว ดูเหมือนตอนนี้เนี่ยไอเด็กผีมันน่าจะเข้าไปแล้วนะคะ นี่ไง นี่ไง ฮ่าฮ่า
เอ้ยตัวสกปรกจังเลย ทำไมตัวฉันเป็นสีม่วงเนี่ยช่วยด้วยอะไรเกิดอะไรขึ้นกับน้ำฝักบัวบ้านฉันเนี่ยเอ้ยค่าน้ำก็จ่ายนะทำไมน้ำมันเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
สมน้ำหน้า ตัวม่วงมาเลยดิแก แกไม่รู้หรอกว่าฉันแกล้งแกอะ
โอ้โห ดูสภาพฉันสิใครมันทำแบบนี้เนี่ยใครมันแกล้งฉันสารเลวเว้ย
ต่อไปเนี่ยเราต้องหามันเป็นรีโมททีวีนะคะทุกคน ประเด็นคือรีโมท นี่ไง เจอแล้วรีโมททีวี หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปห้องทีวีแล้วก็ทำการเปิดทีวีมันซะเลย ฉันจำได้หมดแล้ว เอ้ยไม่ใช่ห้องนี้ นี่ขนาดจำได้นะเนี่ย ห้องนี้ป่ะ ห้องนี้แหละจำได้มีทีวีอยู่ห้องเดียว นี่ ห้องนี้เลย ต่อไปเนี่ยเราหลังจากที่เราเปิดทีวีแล้วนะคะ เราก็ต้องไปที่ basement ไปทางไหนวะเนี่ย basement ขอ GPS หน่อย ขอ GPS อ๋อ GPS นำทางไปทางนี้ อ๋อ อย่าบอกนะว่าไอ้ตรงห้องใต้ดินตรงนี้ นี่ไงห้องใต้ดิน ฮึบเราต้องทำการปิดโลงศพอะโลงศพคือตรงไหนอะนี่ วางหนังสือคู่มือเอาไว้ พร้อมกับท่องมนต์ท่องคาถา เพื่อที่จะปราบอีเด็กผีนี่ ให้มันไปผุดไปเกิดสักทีนะคะ เลือกรูปมันมา
นี่มันรูปฉันนี่ รูปฉันเต็มไปหมดเลย ใครมันเป็นคนมาเปิดหลุมศพของฉันตรงนี้เนี่ย คิดถึงแม่อะแม่จ๋า
เราต้องทำการเอารูปของมันเนี่ย ไปแขวนไว้ในห้องที่เป็นห้องนอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ช่วย ไม่มีใครช่วยแกได้ทั้งนั้นน่ะ ไป ไปไหนก็ไป โอเค ต้องตะแคงดูด้วยนะ มันไม่อยู่ มันไม่อยู่ละ ห้องนอนของเด็กเนี่ย คือไม่แน่ใจว่าห้องนอนพ่อแม่ อุ้ย น่าจะห้องนั้นแน่ๆเลย อย่าเพิ่งมาเด้อ นี่จริงด้วยห้องนี้ห้องนี้ ครับทุกคน อ๋อ เราต้องแขวนไว้ตรงนี้ปะโท แอบก่อน ฮึบ มาไหม มาดูรูปตัวเองเร็ว
ฮะนั่นมันรูปของฉันในวัยเด็กนี่ ตอนที่พ่อกับแม่เนี่ย ขอฉันออกมา ฉันคิดถึงท่านจังเลยอ่ะ
ปิดประตูนี่ปิดประตู ปิดประตู ปิดประตู ขอแอบหน่อย ขอแอบหน่อย ตรงนี้แอบได้ปะแอบ อุ้ยตกใจหมดดีทำไมไม่เห็นน่ะ ไม่มีใครอยู่ ไม่เห็นฮ่าไม่มีใครอยู่ ห้องนี้ไม่มีคนเลย ไม่มี ออกไปเลยนะ
โอ้ยตอนแรกก็เห็นว่าประตูมันเปิดนี่นา
ห้องนี้ระบังห้องกินข้าวน่าจะใช่นะ นี่ไงห้องกินข้าวมัน โอ้โหฉันต้องทำลายอันนี้ แจกันอันมีพิษ นี่แน่ อุ้ย เราได้เครื่องรางด้วยอะเก็บก่อน เรียบร้อย ตอนนี้เราได้เครื่องรางมาแล้วนะคะ
ฉันชอบว่ายน้ำชะมัดเลย แต่ว่าฉันเกลียดการอาบน้ำมากๆ
ฉันคิดแผนอะไรดีๆออกละ ฉันว่านะ นี่ ฉันจะไปเอาของมาแกล้งไอเด็กผีคนนั้นเอง นี่สบู่สูตรพิเศษเป็นสูตรลับของทางเราเลยนะหลังจากที่เราได้สบู่มาแล้วนะคะเท่านี้เนี่ยเราก็แค่โยนสบู่ที่เป็นสีลงไปเพื่อแกล้งเด็กผีคนนี้เนี่ยนี่ มันกำลังว่ายน้ำอยู่เลยทุกคนปาสบู่ไป ตัวแดงซะเถอะแกสมน้ำหน้าวู้ฮู้วู้ฮู้พอเราเริ่มอยู่กับมันได้นี่คือเริ่มแกล้งมันแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะไปหาของที่กาลาดเก็บกาวก่อน เรียบร้อย มันมาอีกแล้วช่วยด้วยแอบ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่มีใครเห็น ไปเลยจะไปไหนก็ไป ตอนนี้เราเก็บกาวมาได้แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเด็กมันเห็นพอดีเลยอะ ดีนะที่แอบทันถ้าแอบไม่ทันนะตายอีกแน่นอน หาของก่อน ไหนคือของที่มันจะให้หาแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว เรียบร้อยเราได้แผนที่มาแล้วครับทุกคนไอเด็กน่ากลัวเนี่ยชอบช็อกโกแลตมากๆเพราะฉะนั้นเราจะวางกับดักฉันต้องไป ห้องอาหาร แล้วอยู่โคตรไกลไกลจากตรงนี้เยอะค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ แอบ ไม่มีใครอยู่ คิดไปเองเยอะ มันไปแล้ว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  โอเคสวยสวยสวยไปไปไปห้องนี้นี่แหละห้องกินข้าวห้องกินข้าวอยู่ตรงนี้ ปิดประตูด้วย อุ้ยแอบ โอ้โหมันอยู่ในห้องนี้พอดีเลยอ่ะโอ้ยตกใจ คือปิดประตูปิดประตูซะ มันไปแล้วทุกคนมันไปแล้วมันไปแล้ว ออก นี่ช็อกโกแลตอยู่นี่ช็อกโกแลตซอส นี่ เราจะเอาไปใส่ในตู้เสื้อผ้าของมันนะคะตู้นี้ก็ไม่ใช่มันมา อุ้ยดีนะแอบทันน่ะ โตตกใจหมด อะไร
ว้ายเมื่อกี้เพิ่งเห็น คนอยู่ในห้องนี้เอง มันไปไหนซะแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเปิดดิ โอ้โหนี่เหรอตู้เสื้อผ้า แอบก่อนละกัน คือถ้าทุกคนเห็นว่าแบบมันดูวาร์ปไปวาร์ปมานี่คืออยากจะบอกเลยนะคะว่า ตัวเกมยังคงมีความบั๊กอยู่นะคะมันก็เลยแบบเหมือนแอบคนละที่กับที่เราอยู่ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันเจอตู้เสื้อผ้ามันแหละ นี่คือห้องที่มีตู้เสื้อผ้าเป็นห้องที่ไม่ได้คิดว่ามันจะมีด้วยซ้ำอ่ะ ใส่ช็อกโกแลตไว้เราไปแอบก่อนดีกว่า เฮ้ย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 ไม่เห็นหรอกนะ ฉันไม่ได้อยู่แถวนี้แกไม่เห็นหรอก แอบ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  แอบ อย่างแนบเนียน เข้าไปดิ เรียบร้อยมันไปแล้ววู้ ล็อก ฉันล็อกมันเรียบร้อยแล้วฉันขังมันแล้ววู้ฮู้ ต่อไปนี้มันจะออกมาไม่ได้แล้ว โดนขังเป็นไงไรเด็กโง่ฮ่าฮ่า
ใครมันขังฉันเนี่ยเอาฉันออกไปเอาฉันออกไป
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการเล่น Scary Child ของจุ๊บแจงในครั้งนี้นะคะถ้าใครอยากดูเกมแนวนี้แบบอื่นอีกสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะและถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจุ๊บแจงด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันเลยนะคะส่วนครั้งนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย